กว่า 3 ทศวรรษที่อุดมการณ์ของการทำหน้าที่ธรรมทูตแห่งโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น นี่คือเหล่า supervisor ธรรมทูตแห่งโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ที่พร้อมใจกันมาอบรม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำหน้าที่จัดสอบในรอบชิงชนะเลิศ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก1สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็น supervisor คือคุมสอบมาแล้วไงค่ะแล้วก็มันเป็นงานที่ท้าทายความสามารถแล้วก็ทำแล้วมันมีความสุขอะค่ะถึงแม้จะติดภารกิจการเรียนแต่ก็มุ่งมั่นมาให้ได้อะค่ะ
ผมมีความตั้งใจว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งครับในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา อยากให้น้องๆทุกคนครับศึกษาและเรียนรู้ธรรมะครับจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ
มันเป็นการนำธรรมะสู่ใจเยาวชนนับล้านเลยทำให้เด็กๆเนี่ยได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เด็กๆก็จะได้เป็นคนดีและอีกอย่างเรามาทำกิจกรรมนี้เราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะ
มันก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะในการทำความดีแล้วก็เป็นการมอบโอกาสให้กับน้องๆค่ะ ที่อยากจะทำความดีแล้วก็เป็นการจัดสอบให้กับน้องซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นการสร้างความดีปลูกฝังคุณธรรมค่ะ
หลังจากการอบรมนิสิตนักศึกษากว่า 3,000 คน ที่มาจากสถาบันอุดมศึกษากว่า 100 แห่ง จะกระจายกันออกไปทำหน้าที่จัดการสอบในศูนย์สอบประจำอำเภอทั่วประเทศ ในขณะที่การทำหน้าที่ supervisor กำลังเข้มข้น เด็กๆทั่วประเทศก็กำลังขมักเขม้นอยู่กับการเตรียมความพร้อมเพื่อการสอบครั้งสำคัญ โรงเรียนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางดงหมอกอย่างโรงเรียนบ้านเลโคอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เช่นกันค่ะ ที่นี่มี supervisor เก่าอย่างคุณครูอดิศักดิ์ปู่ล่ากำลังพาลูกศิษย์เดินทางลงดอย ข้ามเขากว่า 100 กิโลเมตร เพื่อมาร่วมการสอบที่ศูนย์สอบอำเภอแม่เสรียง
ตอนที่ผมเป็นซุปนะครับผมลงพื้นที่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับตอนนั้นผมเป็นประธานด้วยประทับใจตรงที่ว่าเราเห็นความตั้งใจของเด็ก ที่มาถือหนังสือธรรมะยังมาด้วยในวันที่สอบเขาก็ยังจะเตรียมตัวอยู่อย่างเงี้ยอ่านหนังมงคล38อย่างเงี้ยที่ได้พาเด็กๆเข้ามานะครับก็ทำให้เรารู้ว่ามันเกิดผลดีขึ้นกับตัวเด็กนะเกิดขึ้นดีกับตัวเด็กแล้วกับชุมชนกับตัวเราเองด้วยและทำให้เด็กเห็นถึงคุณค่าของความเป็นครูมากขึ้นเด็กก็เห็นคุณค่าในตัวของเขาเองมากขึ้นด้วย
และเมื่อสิ้นแสงสุดท้ายของวันก่อนการสอบรอบชิงชนะเลิศ ผู้เข้าสอบตัวน้อยที่อยู่ทั่วประเทศ อาจกำลังสวดมนต์ไปพร้อมๆกับพี่ๆ supervisor ค่ะ เมื่อถึงเวลาการสอบก็เริ่มขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ แต่ละศูนย์สอบจะมี supervisor 2-3 คน มีนักศึกษาหรืออาจารย์ผู้ทำหน้าที่คุมสอบอีกราวๆ 15 คน นักเรียนที่เข้าร่วมการสอบในรอบนี้ เป็นผู้ที่ผ่านการสอบรอบคัดเลือกจากผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 6 ล้านคนจากทุกระดับชั้น ที่มุ่งมั่นศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านหนังสือมงคลชีวิต 38 ประการ นี่ไม่ใช่แค่เพียงการสอบเพื่อวัดความรู้หรือหวังรางวัลใดๆ หากแต่เพื่อให้สามารถนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและงดงาม
ส่วนใหญ่เด็กที่มาสอบ เขาจะปรับพฤติกรรมนะคะเอา ข้อมงคล มาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วตัวคุณครูเองก็จะชี้ให้เขาเห็น เรื่องของ บาปบุญคุณโทษทำ อย่างไรได้อย่างนั้นก็คือเด็กเขาจะกลัวบาปอะค่ะ
คืออยากจะชวนมาเป็น supervisor ค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะ คือ สนุกสนานแล้วก็ยังได้สาระความรู้ แล้วก็ ได้ธรรมะดีๆกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะคือเราไม่สามารถหาได้จากห้องเรียนค่ะ
สำหรับหนูนะคะชอบมงคลที่ 9 ค่ะ มีวินัย หนูอยากให้เพื่อนๆในโรงเรียนมีวินัยค่ะ ขอบคุณพี่ๆ supervisor ที่มาจัดสอบให้พวกเรานะคะ
จากจุดเริ่มต้นก้าวแรก ทางก้าวหน้าในวันนี้ก้าวไกลขึ้นอย่างมั่นคง ด้วยอุดมการณ์ที่จะช่วยกันนำศีลธรรมไปสู่ใจเยาวชนทุกคน อุดมการณ์นี้จะถูกส่งผ่านจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง จากรุ่นต่อรุ่น และจะยังคงสืบทอดต่อไป จนกว่าวันที่ประเทศไทยและโลกใบนี้จะสว่างไสวด้วยศีลธรรมอีกครั้ง